นะต้องในโซเชียลต้องมีเดาบ้างแล้วล่ะ
จ่ามงกุฎนี่ไง
โอ้โห
ก็เนี่ยหนูอ่านคอมเมนต์ทุกคนเลย
จ่าพิชิตค่ะ
เออ
จ่ามงกุฎขนมครก
อ่าฮะ
ลอดช่องน้ำกะทิ
อืม
เนี่ย
ว้าย
อะไร
หรอใช่หรอ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมดเหรอมาแล้วเหรอ
อะไรอ่ะพี่มดใครส่งมาเนี่ย
ใครอ่ะ
แม่
ใครบอกพี่
พี่ชาวเบรกก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวไปหาคำตอบ
ขออนุญาตเบรกก่อนนะเดี๋ยวหาคำตอบให้คุณผู้ชมครับสักครู่เดียวฮะเดี๋ยวกลับมา
ทำผมทุกวันผมเลยเสียวนๆไป
แต่ย่าว่าไม่ เพราะย่าใช้แพนทีน สูตรผสานไมโครโฟวิตามิน ให้ผมเงาสวยมีน้ำหนัก ผมแพนทีน สวยได้ไม่หงอโชค
แต่ละคนขอพรไม่เหมือนกัน ขอสิ่งดีๆแล้วอย่าลืมเติมสิ่งดีๆให้ร่างกายด้วย ดีน่านมถั่วเหลืองเพิ่มประโยชน์จากธัญพืชที่หลากหลาย ดีน่าประโยชน์ดีๆมีให้ทุกสูตร
นำฟันโอห้าซองเปล่าแลกฟรีหนึ่งซองได้ที่ร้านค้าที่ร่วมรายการหรือส่งไปรษณีย์มาที่บริษัท ยู อาร์ ซี ถึงสามสิบมิถุนายนนี้
ใช้เทพไทยมาหลายปีพูดได้เต็มปากเลยค่ะว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดีช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รักเดียวใจเดียวเทพไทยค่ะ
บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทยปีหกหกใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ผมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าวและวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมืองชื่อดังติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้งหกหกอาทิตย์ที่สิบสี่พฤษภาคมตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
แม่ร้องสื่อขอความเป็นธรรมลูกห้าเดือนสมองบวมหมอวินิจฉัยมีเลือดคั่งกระจายไปทั่วต้องรีบผ่าตัดโดยด่วนขณะที่พี่เลี้ยงอ้างเด็กตกเตียง ครูสาวผวาไอ้หื่นบุกบ้านทำร้ายร่างกายหวังข่มขืนวิ่งหนีตายเกือบไม่รอดโชคดีชาวบ้านช่วยทันล่าสุดอยู่ต่อไม่ไหวขอย้ายออกนอกพื้นที่แล้ว ติดตามในไทยรัฐนิวโชว์คืนนี้หนึ่งทุ่มตรง
อยู่ในชั่วโมงก่อนนอน
ก่อนเข้านอนทุกคืนดื่มนมเมจิแลคโตสฟรี
ขนาดนี้เมจิแลคโตสฟรีแลคโตสฟรี
นมดีๆไม่มีแลคโตส
ทีเด็ดเปิดพิสดารง่ายๆที่บ้านลองดูครับ
น้ำปลาร้าตำนัวลุยเลยนะคะ
อ่ะชิมอืมชิมอีกต่อยสักคำอ้าวหมดอร่อยหยุดไม่ได้น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ชิมซะหมดเลย
เบลล่า เป็นไงบ้าง
เยอะมาก
งั้นลองนี่แบรนด์ปรับรสชาติใหม่ดื่มง่ายจริงๆลองก่อน
ดื่มง่ายจริง ดื่มง่ายได้ทั้งวัน ลองแล้ว confirm
ตอนนี้กระแสซอฟต์พาวเวอร์มาแรง
ซอฟต์พาวเวอร์
อุ้ยเจี๊ยบไม่ต้องขยี้ผมไม่ได้พูดผิด
แถมยังเลือกถูกอีก
ผมใช้ซอล Original ช่วยลดกลิ่นปากได้จริงยืนยันด้วยยอดขายกว่าหนึ่งร้อยล้านหลอด
Power by Biggest Fair งานแสดงเครื่องใช้ไฟฟ้าครั้งอลังการแห่งปีอัดแคมเปญร้อนสั่งลดสั่งลุย
สั่งปุ๊บส่งปั๊บ
หกถึงสิบสี่ พฤษภาคมนี้ที่ Impact
ชีวิตวัยรุ่นต้อง roller coaster รสชีสแน่นๆใช้ชีวิต roller coaster
เจอทันทีทรงใหม่ สวมง่าย กระชับขึ้นด้วย ทรี ดี Protection ซึมเร็วขึ้น สองจุดห้า เท่า ทรงใหม่คลายกังวลเรื่องสวมยากไม่กระชับใส่ความสุขทุกวัน
โลจูคิส Face Eye Neck ทาได้ทั้งหน้ารอบดวงตาแล้วก็คอหน้าตาคอ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มทดลองใช้จะรู้สึกได้ทั้งผิวที่ดูยกกระชับและช่วยลดริ้วรอยและที่สำคัญพี่เป็นหนึ่งในนั้น
โรจูคิสแบบสองที่ เซเว่น อีเลฟเว่น
สนับสนุนโดยบัตร Be First Digital เอ ไอ เอส Point จากธนาคารกรุงเทพ โยเกิร์ตแนวใหม่มันเอาเรื่องเอาใจใส่ให้สุดมันดัชชี่กลิ่นโคล่า ยาอมผสมกิเก้ตราไซทองช่วยขับเสมหะและทำให้ชุ่มคอ กะทิอร่อยดีรวยทะลุสิบล้านแจกรถไฟฟ้าห้าคันห้าภาควันนี้ถึงยี่สิบสี่สิงหาคมนี้ Subaru Forester ใหม่กับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด EyeSight สี่จุดศูนย์ ของ Subaru แชมพูสบู่เหลวสูตรออร์แกนิกอันดับหนึ่งโคโดโม ปวดปุ๊บแปะปั๊บพลาสเตอร์ยาบรรเทาปวดจากเคาน์เตอร์เพนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
โอ้โหในโซเชียลมดกำลังตามหาพอพานกันใหญ่เลย
โอ้จริง
นะ
นี่ยังนี่ยังเดาขนมหวานกันไม่จบเลยนะคะเนี่ย
มีเดามาจะเพิ่มเติมอ่ะนุ้ย